วินจักรยานยนต์ของเรานี่เองก็คือบอกว่าที่บุรีรัมย์นะคะ บอกว่าเดือดร้อนหนักเลยนะคะ
ค่ะ
ทั้งโควิดไหนจะวิกฤตน้ำมันต่างๆ ก็อยากจะวอนนะคะ
อืม
ให้รัฐบาลเนี่ยช่วยเยียวยาหรือว่าช่วยเหลือกันหน่อยค่ะ โดยเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะคะ
ค่ะ
ผู้โดยสารใช้บริการน้อยลงทำให้รายได้ลดลงจากเมื่อก่อนค่ะ เดิมที่มีรายได้วันละ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาท ปัจจุบันเหลือเพียงแค่วันละ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาทเท่านั้น แต่กลับต้องแบกรับภาระค่าน้ำมันที่แพงขึ้นถึงลิตรละ สี่สิบ บาท จากเดิมค่ะ เติมวันละ หกสิบ บาท ทุกวันนี้เป็นวันละ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย บาท
อืม
จากผลกระทบดังกล่าวนะคะ ก็ทำให้รายได้ไม่เพียงพอกับค่าใช้จ่าย หลายคนค่ะจึงตัดสินใจหันไปทำอาชีพอื่นแทนชั่วคราว เพื่อหาเลี้ยงรายได้ให้กับครอบครัวค่ะ และอยากจะขอร้องนะคะให้รัฐบาลเนี่ยเร่งหามาตรการออกมาช่วยเหลือแล้วก็เยียวยาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือเรื่องค่าครองชีพ ค่าน้ำ ค่าไฟ หรือจะจ่ายเป็นค่าเงินเยียวยา และหากเป็นไปได้ก็อยากจะให้ค่าน้ำมันเนี่ยลดลงด้วย เหลือไม่เกินลิตรละ สามสิบ บาท เพื่อให้วินจักรยานยนต์ยังสามารถอยู่รอดได้นั่นเองค่ะ